สนับสนุนโดยบริษัทผักด็อกเตอร์ 1993 จำกัด
คุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับวิธีคิดในการทำธุรกิจ แล้วก็มองหาช่องทางทำมาหากินพารวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในช่วงนี้พารู้กันบ้างครับมารู้เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งโรคหนึ่งครับที่คนไทยเป็นกันเยอะมากๆ คือโรคข้อเข่าเสื่อม ซึ่งก็พบเยอะนะครับทั้งผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ หลายคนพอเป็นแล้วเราถอยหลังกลับแทบจะไม่ได้แล้วนะครับแต่สำหรับท่านไหนที่ตอนนี้ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่ท่านสามารถดูแลตัวเองได้ไปฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอครับ
ข้อเข่าเสื่อมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนไข้ก็จะมีอาการปวดเข่า เดินแล้วเจ็บ มีเสียงดังในข้อ นอนแล้วก็ปวด คนไข้ก็อาจจะทำงาน active หรือทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ลดลง เช่น อยากจะไปตลาดก็ไปไม่ได้ เดินขึ้นลงบันไดไปชั้น 2 เข้าห้องน้ำก็ทำไม่ได้ ซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันซะส่วนใหญ่นะครับ เข่าเสื่อมเนี่ยเราก็พบได้ตั้งแต่อายุ 30-40 ปี ในกรณีถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เช่นจากการกีฬา อุบัติเหตุทางยานยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ทำให้เกิดข้อเสื่อมเร็วกว่ากำหนดได้ หรือถ้าอายุเยอะส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากสูงอายุ การใช้งานสะสมมานานๆ หรือใช้งานไม่ถูกวิธี อันนี้ก็จะทำให้เกิดการเป็นข้อเสื่อมได้ครับ
ข้อเข่าเสื่อม โรคที่ไม่เฉพาะเจาะจงเกิดกับผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ข้อเข่าเสื่อมยังจะเกิดขึ้นได้กับชายหญิงวัยกลางคนที่ใช้งานข้อเข่ามากเกินไปทำให้กระดูกอ่อนบริเวณข้อเข่าเสียดสีกันจนเกิดการเสื่อมและสึกกร่อนของกระดูกอ่อนผิวข้อทำให้มีอาการเจ็บปวดข้อขณะเคลื่อนไหว หลายคนเกิดภาวะเข่าผิดรูปโก่งงอซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเป็นอย่างมาก เวทีสื่อสุขภาพซึ่งจัดโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงนำเนื้อหาด้านกระดูกและข้อมาบอกกล่าวเพื่อหวังให้ผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขานำข้อมูลไปใช้รวมถึงเผยแพร่ในวงกว้างเพราะเรื่องกระดูกและข้อจัดเป็นปัญหาสาธารณสุขของประชาชนในประเทศดังนั้นถ้าทุกคนได้มีส่วนเตรียมพร้อมร่างกายดูแลตัวเองอย่างถูกต้องเพื่อเมื่อถึงวัยแห่งความเสื่อมก็จะมีความเจ็บป่วยจากโรคดังกล่าวน้อยที่สุดทั้งยังต้องการให้เข้าใจแนวทางการรักษาที่ปัจจุบันจะมีวิทยาการสมัยใหม่เข้ามาช่วยจำนวนมาก แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นการรู้ทันและใช้อย่างถูกต้องจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีตัวช่วยที่ดีราคาไม่แพงก็คือตัวเราเองที่อาจใช้แค่วิธีปรับเปลี่ยนทำให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าความอ้วนก่อให้เกิดโรคภัยได้หลายชนิดและหนึ่งในนั้นมีโรคข้อเข่าเสื่อมรวมอยู่ด้วย
ปัจจุบันการรักษาโรคเข่าเสื่อมนะครับจะแบ่งเชิงไม่ผ่าตัดนะฮะจะแบ่งเป็น2อย่างก็คือ1คือลดการบาดเจ็บ2คือซ่อมสร้างคือให้มันคงอยู่ ส่วนลดการบาดเจ็บเนี่ยไม่ยากเลยฮะคือ1ลดน้ำหนัก ปรับอาหารนะครับออกกำลังกายที่ถูกต้องพวกนี้จะลดการบาดเจ็บของข้อได้นะครับใช้รองเท้าถูกวิธีส่วนการซ่อมสร้างเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้ยาเช่นยากินนะครับการใช้ยาฉีดเนี่ยพวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับ
ข้อเข่าเสื่อมแล้วต้องรักษา โดยไม่ว่าอาการจะน้อยนิดหรือรุนแรงก็ต้องปรึกษาแพทย์ เนื่องจากเป็นอาการปวดที่รบกวนการใช้ชีวิต ไม่สามารถทำให้หายขาดได้ แพทย์จึงใช้วิธีลดอาการบาดเจ็บ ปวดบวม หรือลดอักเสบ หากรุนแรงก็ต้องฉีดยาน้ำหล่อเลี้ยงเข่า ใช้ยาฉีดสเตียรอยด์และการกายภาพบำบัด ซึ่งยังเป็นการรักษาโดยไม่ใช้ยาและไม่ผ่าตัด แต่หากไม่ดีขึ้นก็อาจต้องพึ่งการผ่าตัดเพื่อให้เป็นทางออกสุดท้ายต่อไปซึ่งก็มีทั้งการผ่าตัดเปลี่ยนใส่ข้อเข่าเทียม ทดแทนผิวเข่าเดิมที่สึกกร่อน ไม่เรียบผิดรูป หรือเปลี่ยนแนวกระดูกข้อเข่าที่โกงงอ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะมีวิทยาการสมัยใหม่มาช่วยลดการเสื่อม และช่วยในการฟื้นฟูได้ทางหนึ่ง ซึ่งแพทย์จะพิจารณาให้เหมาะสมกับอาการของแต่ละคนต่อไป
ปัจจุบันที่เข้ามาก็คือน้ำหล่อเลี้ยงข้อเทียมที่ใช้นะครับที่ใช้ปัจจุบันราคาไม่แพง30 บาทพอเขาเรียกว่าสามารถใช้จ่ายได้ข้าราชการสามารถเบิกได้นะครับส่วนเรื่องเกล็ดเลือดปั่นอันนี้ก็น่าสนใจคือฟื้นฟูก็คือเกล็ดเลือดปั่นที่มีคุณหมอบางท่านก็ออกมาได้ให้ความรู้นะครับก็เกล็ดเลือดปั่นเนี่ยทาง30 บาทก็ยังไม่ได้ cover รัฐบาลเนี่ยข้าราชการยังไม่ได้จ่ายตรงจุดนั้นนะครับแต่ว่าก็มีหลักฐานทางคลินิกนะฮะว่าสามารถช่วยลดอาการปวดได้ ซึ่งประสิทธิภาพใกล้เคียงกับน้ำหล่อเลี้ยงข้อเทียมใกล้เคียงกันนะครับก็ใช้ได้นะครับส่วนเรื่องสเต็มเซลล์เนี่ยมีหลักฐานว่าใช้ได้จริงนะครับแต่ว่าเนื่องจากค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากเลยแล้วประสิทธิภาพเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับยังไม่ชัดเจนนักนะครับคือยังทำกันไม่มากนักนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังว่าเอ๊ะมันมีโทษอื่นๆที่ซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่าด้วยแล้วค่าใช้จ่ายก็สูงเองด้วย
ข้อเข่าเสื่อม เรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิด โดยผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคนี้ก็คือผู้มีน้ำหนักมาก ผู้ชื่นชอบใส่รองเท้าส้นสูง ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ไม่ว่าจะอุบัติเหตุหรือเล่นกีฬา ผู้มีกรรมพันธุ์เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ผู้มีข้ออักเสบอื่นๆ และผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป ซึ่งจะเป็นช่วงอายุที่อาการความเสื่อมของร่างกายเริ่มมาเยือนแล้วนั่นเอง ภัคสิทธิ์ไตรตรึงตรีคูณถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน